เจริญพรท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาสนทนาธรรมในหัวข้อ การทำบุญในวันสิบสองเป็ง หรือที่ชาวล้านนาเรียกกันว่า วันเดือนสิบสองเหนือ ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญยิ่งของพวกเรา ความสำคัญของวันสิบสองเป็ง ตามความเชื่อโบราณของชาวล้านนา วันเพ็ญเดือนสิบสองเหนือนี้ ตรงกับเดือนสิบของภาคกลาง เป็นวันที่ประตูนรกเปิดออก เพื่อให้วิญญาณของบรรดาเปรตและผู้ล่วงลับที่ต้องทนทุกข์อยู่ในนรกภูมิ ได้กลับขึ้นมาเยี่ยมญาติพี่น้องบนโลกมนุษย์ เพื่อหวังจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากพวกเรา ลองคิดดูสิว่า หากญาติพี่น้องของเราที่จากไปแล้ว ต้องไปอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี ต้องทนทุกข์ทรมาน เมื่อถึงโอกาสที่เขาจะกลับมาได้ เขาก็คงตั้งตารอคอยว่า จะมีใครสักคนนึกถึงและทำบุญไปให้บ้างไหม ดังนั้นการทำบุญในวันนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การทำบุญตามประเพณีเท่านั้น แต่เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการแสดงความรัก ความคิดถึง และความปรารถนาดีที่เรามีต่อพวกเขา การทำบุญอุทิศส่วนกุศล การทำบุญในวันนี้มีจุดประสงค์หลักคือ การอุทิศส่วนกุศล คำว่าอุทิศ หมายถึง การยกให้ การมอบให้ เมื่อเราทำบุญ เช่น การตักบาตร การถวายสังฆทาน หรือแม้แต่การปฏิบัติธรรม เราจะแผ่เมตตา และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นไปให้กับผู้ที่ล่วงลับไป การอุทิศส่วนกุศลนี้เป็นเหมือนการส่งอาหารทิพย์ น้ำทิพย์ หรือสิ่งของจำเป็นไปให้พวกเขาในอีกภพภูมิหนึ่ง ลองนึกภาพว่าเรากำลังส่งของขวัญชิ้นสำคัญให้กับคนที่เรารักที่อยู่ห่างไกล การทำบุญก็เป็นเช่นนั้น แต่การทำบุญของเราจะมีผลหรือไม่นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณเงินที่ใช้ หรือขนาดของสิ่งของที่ถวาย แต่อยู่ที่จิตของเราต่างหาก จิตที่เป็นกุศล จิตที่ตั้งใจดีที่จะทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลนั้นไปให้นั่นแหละ คือพลังที่แท้จริง เปรตคืออะไร หลายท่านอาจสงสัยว่า เปรตในทางพระพุทธศาสนาไม่ใช่ปีศาจที่น่ากลัว อย่างที่เราเห็นในภาพยนตร์ แต่เปรตคือวิญญาณผู้หิวโหย ผู้ที่มีกรรมจากการเป็นคนตระหนี่ถี่เหนียว ไม่เคยให้ทาน เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว จึงต้องทนทุกข์จากความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา การที่เราทำบุญไปให้พวกเขานั้น เป็นการช่วยบรรเทาความทุกข์ที่เขากำลังเผชิญอยู่ และอาจเป็นปัจจัยให้เขาได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นได้ในภายภาคหน้าด้วย ข้อคิดที่ได้จากการทำบุญวันสิบสองเป็ง หนึ่ง ความกตัญญู วันสิบสองเป็งสอนให้เราตระหนักถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ แม้เขาจะจากไปแล้ว แต่ความรักและความผูกพันก็ยังคงอยู่ สอง การให้ทาน การทำบุญในวันนี้เป็นการฝึกฝนการให้ทาน การเป็นผู้ให้ และที่สำคัญคือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน สาม ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต การนึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วทำให้เราได้เห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต และความจริงที่ว่าสักวันหนึ่ง เราก็ต้องจากโลกนี้ไปเช่นกัน เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เราควรเร่งทำความดีในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ สี่ พลังของจิต การทำบุญด้วยจิตที่เป็นกุศล มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญด้วยเงินทองมหาศาล บทสรุป การทำบุญในวันสิบสองเป็งจึงไม่ใช่แค่ประเพณีตามความเชื่อเท่านั้น แต่เป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้แสดงความรัก ความกตัญญูและความปรารถนาดีต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันทำบุญ ทำทาน รักษาศีล และปฏิบัติธรรม เพื่ออุทิศส่วนกุศล อันเป็นบุญใหญ่ให้กับบรรพบุรุษและญาติมิตรที่จากไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขอให้บุญกุศลที่ทุกท่านได้ตั้งใจทำในวันนี้ จงเป็นปัจจัยให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้รับในส่วนบุญและพ้นจากความทุกข์ และขอให้บุญกุศลนี้จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญพร